V O A News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ยูเครนพบสัญญาณรัสเซียอาจถอนกำลังในซาปอริเชีย แคนาดาเปิดยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพื่อคานอำนาจจีน การประท้วงในจีนลุกลามมีการปะทะตำรวจชูสัญลักษณ์กระดาษเปล่าต้านนโยบายโควิด หลานสาวผู้นำสูงสุดอิหร่านวอนนานาชาติตัดสัมพันธ์เตหะราน ทีมนักเตะสหรัฐถอนสัญลักษณ์บนธงชาติอิหร่านในบัญชีโซเชียลมีเดีย นักศึกษาต่างชาติในสหรัฐเพิ่มขึ้นหลังโควิดคลี่คลาย และช่วงข่าวเทคโนโลยีวันนี้ อุปกรณ์ดัดแปลงสวิตช์ภัยร้ายเปลี่ยนปืนพกเป็นปืนกล ชาวอเมริกันเมินเงินเฟ้อดันยอดช็อปออนไลน์วัน Black Friday ทุบสถิติใหม่ เก้าพัน ล้านดอลลาร์ และปิดท้ายกันด้วย ห้า วิธีช้อปปิ้งอย่างประหยัดช่วงเทศกาลส่งท้ายปี จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปกันที่สถานการณ์ยูเครนค่ะ ซึ่งทางการยูเครนนะคะ เผยว่าพบสัญญาณบ่งชี้ว่ากองทัพรัสเซียเตรียมถอนทหารบริเวณโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในซาปอริเชีย ซึ่งรัสเซียยึดครองมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ ทางเพโทรโคติน ซี อี โอ ของบริษัท เอเนเกอร์อะตอม ที่บริหารจัดการโรงไฟฟ้าในซาปอริเชีย กล่าวแถลงผ่านทางสถานีโทรทัศน์ในยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รับข้อมูลว่ามีสัญญาณบ่งชี้ว่ากองทัพรัสเซียมีความเป็นไปได้ที่จะเตรียมการสำหรับการเคลื่อนพลออกจากโรงไฟฟ้า ซี อี โอ ของ เอเนโกอะตอม เสริมว่ามีรายงานจำนวนมากจากสื่อฝั่งรัสเซียว่ามันอาจจะดีกว่าสำหรับรัสเซียในการถอนทัพจากโรงไฟฟ้าและให้สำนักงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ เข้ามาจัดการดูแลแทนและว่ามีรายงานหนึ่งที่ชี้ว่าพวกเขากำลังเก็บข้าวของและขโมยทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ท่าทีดังกล่าวของรัสเซียอาจเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามที่ยืดเยื้อมากว่า เก้า เดือน โดยเฉพาะในซาปอริเชียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนนะคะ และเป็นแนวหน้าในการสู้รบอย่างหนักหน่วงในช่วงหลายเดือนมานี้ โดยมีรายงานเหตุระเบิดโจมตีรอบโรงไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง จนสร้างความกังวลว่าอาจจะนำไปสู่หายนะด้านนิวเคลียร์ได้ค่ะ ฝั่งรัสเซียและยูเครนนั้นต่างกล่าวหากันและกันว่าเป็นฝ่ายโจมตีบริเวณโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในซาปอริเชีย ซึ่งเคยเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าให้ราว ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ทั่วยูเครน แต่โรงงานดังกล่าวไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าแล้วในตอนนี้นะคะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามันเร็วไปหรือไม่ที่จะบอกว่ากองทัพรัสเซียกำลังถอนทัพออกจากโรงไฟฟ้าดังกล่าว ทาง ซี อี โอ ของบริษัท เอเนโกอะตอม ได้บอกว่ามันดูจะเร็วเกินไป เรายังไม่เห็นสัญญาณในขณะนี้ แต่พวกเขาเตรียมการแล้ว และบอกว่าเจ้าหน้าที่ยูเครนทั้งหมดถูกห้ามไม่ให้ข้ามผ่านด่านตรวจ หรือเดินทางไปยังดินแดนที่อยู่ในการครอบครองของยูเครนในตอนนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ทางผู้อำนวยการใหญ่ ไอ เอ อี เอ ได้พบกับตัวแทนจากรัสเซียในนครอิสตันบูลของตุรกี เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งโซนป้องกันความปลอดภัยนิวเคลียร์รอบๆตัวโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้านนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้น ระหว่างการต่อสู้ของยูเครนและรัสเซีย ทางสื่อของทางการรัสเซียค่ะ อาร์ ไอ เอ ได้รายงานคำพูดของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียที่กล่าวหลังการหารือกับ ไอ เอ อี เอ ว่าการตัดสินใจจะตั้งโซนป้องกันความปลอดภัยนั้นควรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ขณะที่ผ่านพ้นมากว่า เก้า เดือนแล้วนะคะที่รัสเซียบุกยูเครน กองทัพยูเครนได้เข้ายึดพื้นที่ในเมืองเคอร์ซอนทางตอนใต้ของยูเครนและพื้นที่บางส่วนทางด้านขวาของแม่น้ำเดนิโปร ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของซาปอริเชียค่ะขณะที่ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทางสหประชาชาติระบุว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครน สาม แห่งที่อยู่ในการดูแลของยูเครนนั้น กลับมาเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าได้แล้ว และเกิดขึ้นในระยะ สอง วันหลังจากรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธจนต้องปิดโรงไฟฟ้าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีค่ะ ไปที่แคนาดานะคะได้เปิดเผยยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะในการเสริมทัพด้านกลาโหมและความมั่นคงไซเบอร์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะคะพร้อมกับประกาศแผนรับมือกับจีนที่แผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคควบคู่กับการทำงานร่วมกับจีนในด้านการแก้ปัญหาโลกร้อนและประเด็นพิพาททางการค้าระหว่างกันนะคะโดยแผนยุทธศาสตร์ความยาว ยี่สิบหก หน้ากระดาษระบุว่าแคนาดาจะเพิ่มกฎระเบียบด้านการลงทุนต่างชาติที่เข้มงวดในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาและป้องกันไม่ให้รัฐวิสาหกิจของจีนเข้ากักตุนสินแร่สำคัญนะคะที่ผ่านมาแคนาดามองหาแผนการสร้างสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับ สี่สิบ ประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่มีบทบาททางเศรษฐกิจกับแคนาดาแต่ในแผนยุทธศาสตร์ของแคนาดาที่เปิดเผยออกมาเมื่อวันอาทิตย์นี้กล่าวถึงจีนมากกว่า ห้าสิบ ครั้งซึ่งสะท้อนถึงช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินั้นเย็นชาต่อกันอย่างมากนะคะ รายละเอียดส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ระบุว่าจีนเป็นมหาอำนาจโลกที่สร้างการก่อกวนมากขึ้นเรื่อยๆและว่าวิธีการของเราจะเป็นไปตามการประเมินสถานการณ์ของจีนที่เป็นจริงและชัดเจนในปัจจุบันในประเด็นที่มีความขัดแย้งระหว่างกันเราจะคัดค้านจีนในเรื่องนั้นนะคะ ส่วนการขยายความสัมพันธ์ไปยังพันธมิตรในเอเชียของแคนาดานั้นเกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลวอชิงตันได้ส่งสัญญาณถึงความแข็งแกร่งด้านการค้าเสรีในภูมิภาคนี้ในช่วงไม่กี่ปีนะคะส่วนประเด็นด้านกลาโหมภายใต้ยุทธศาสตร์ดังกล่าวแคนาดาจะขยายบทบาทด้านการเดินเรือในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและเพิ่มบทบาททางการทหารและด้านข่าวกรองในขณะที่การมีส่วนร่วมดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐและสหภาพยุโรปนะคะอย่างไรก็ตามในแผนยุทธศาสตร์นี้ยังคงย้ำความร่วมมือกับประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับสองของโลกโดยบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการจัดการกับแรงกดดันต่างๆในระดับโลกนะคะรวมทั้งประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศผิดธรรมชาติประเด็นสาธารณสุขโลกและประเด็นด้านนิวเคลียร์นะคะ อีกด้านหนึ่งไปกันที่จีนค่ะมีผู้ชุมนุมชาวจีนหลายร้อยคนนะคะเข้าปะทะกับตำรวจที่เมืองเซี่ยงไฮ้ในคืนวันอาทิตย์ขณะที่การประท้วงต่อต้านมาตรการเข้มข้นในการควบคุมการระบาดของโควิดตามนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนนั้นก็ดำเนินมาเป็นเวลาเอ่อเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนะคะและการลุกฮือของประชาชนก็ลุกลามไปยังเมืองอื่นๆโดยมีรายงานเหตุไฟไหม้ในเมืองอุรุมชีเมื่อช่วงกลางสัปดาห์เป็นชนวนที่สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนค่ะซึ่งคุณวรังคณาชมชื่นเรียบเรียงรายงานของรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าคลื่นของการขัดขืนอย่างสงบหรืออารยะขัดขืนในประเทศจีนในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้ารับตำแหน่งผู้นำประเทศเมื่อสิบปีก่อนแต่ความไม่พอใจต่อนโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือ Zero COVID ได้ก่อตัวเพิ่มมากขึ้นและยังส่งผลกระทบอย่างมากทั้งต่อการใช้ชีวิตของผู้คนและต่อเศรษฐกิจของจีน ในวันอาทิตย์การชุมนุมยังได้ลุกลามไปยังเมืองต่างๆเช่นเมืองอู่ฮั่นและเฉิงตูโดยมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศมารวมตัวกันเพื่อประท้วงในช่วงสุดสัปดาห์ในช่วงดึกก่อนเช้าวันจันทร์ในกรุงปักกิ่งมีกลุ่มผู้ชุมนุมสองกลุ่มประมาณ หนึ่งพัน คนชุมนุมกันอยู่ที่ถนนวงแหวนที่สามและไม่ยอมสลายตัวไปโดยผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งตะโกนประท้วงว่าเราไม่ต้องการหน้ากากเราต้องการอิสรภาพเราไม่ต้องการตรวจโควิดเราต้องการอิสรภาพ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะได้เกิดไฟไหม้ในอาคารที่พักอาศัยขนาดสูงในเมืองอุรุมชีเมืองหลวงของเขตปกครองตนเองซินเจียงมีการแชร์คลิปวิดีโอของเหตุการณ์ไฟไหม้ตามโซเชียลมีเดียที่ทำให้เกิดการสันนิษฐานและกล่าวหาว่าการล็อกดาวน์ของทางการเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้และมีผู้เสียชีวิตสิบคน ทางการอุรุมชีได้จัดแถลงข่าวขึ้นอย่างรวดเร็วในเช้าวันเสาร์เพื่อปฏิเสธว่ามาตรการโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการให้ความช่วยเหลือและการหนีไฟของผู้อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามเหตุไฟไหม้ดังกล่าวก็ทำให้มีกลุ่มคนออกมาประท้วงตามถนนในเย็นวันศุกร์และตะโกนว่าหยุดการล็อกดาวน์ ในวันอาทิตย์มีกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มใหญ่มาชุมนุมกันที่เมืองเฉิงตู ชูแผ่นกระดาษว่างเปล่า และตะโกนว่าเราไม่ต้องการผู้ปกครองที่มีอำนาจตลอดชีวิต เราไม่ต้องการจักรพรรดิ ซึ่งเป็นคำที่ใช้พูดถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำจีนต่อเป็นสมัยที่สาม ส่วนในเมืองอู่ฮั่นค่ะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อ สาม ปีก่อน คลิปวิดีโอตามโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นผู้ประท้วงหลายร้อยคนตามท้องถนน บางคนได้รื้อถอนและทุบทิ้งเครื่องกีดขวางบนท้องถนน คว่ำเต็นท์ที่ใช้ตรวจโควิด และเรียกร้องให้ยุติการล็อกดาวน์ ในกรุงปักกิ่งที่มหาวิทยาลัยซิงหัว มีคนหลายสิบคนออกมาชุมนุมอย่างสงบและร้องเพลงชาติจีน ตามภาพและคลิปวิดีโอบนโซเชียลมีเดีย ในเย็นวันอาทิตย์นะคะ ผู้ชุมนุมบางคนมีการดึงดันปะทะกับตำรวจในเมืองเซี่ยงไฮ้ที่พยายามสลายการชุมนุม และมีบางคนถูกจับกุมและพาไปขึ้นรถบัสของตำรวจ เป็นที่น่าสนใจค่ะว่าผู้ชุมนุมชาวจีนได้หันมาใช้แผ่นกระดาษที่ว่างเปล่า เพื่อแสดงออกถึงความโกรธของพวกเขาต่อนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของรัฐบาลกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลที่แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว และอยู่นอกเหนือขอบเขตของโซเชียลมีเดีย ภาพและวิดีโอที่มีการแชร์กันทางออนไลน์ แสดงให้เห็นนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยในเมืองต่างๆ เช่นหนานจิงและกรุงปักกิ่ง ชูแผ่นกระดาษว่างเปล่าในการประท้วงโดยสงบ ซึ่งเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ใช้ในการหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกทางการเซ็นเซอร์หรือถูกจับ เมื่อสองปีก่อนค่ะ มีการใช้แผ่นกระดาษว่างเปล่ามาเป็นเครื่องมือประท้วงที่ฮ่องกง ในการต่อต้านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ เพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกจับกุม ส่วนผู้ชุมนุมในกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย ก็เคยใช้การประท้วงแบบเดียวกันในปีนี้นะคะ เพื่อต่อต้านการทำสงครามในยูเครน นอกจากนี้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายคนยังได้ร่วมแสดงออก โดยการโพสต์รูปกระดาษขาว หรือรูปของพวกเขาถือแผ่นกระดาษสีขาว ผ่านทางไทม์ไลน์ของแอปพลิเคชัน WeChat หรือ Weibo แต่ภายในเช้าวันอาทิตย์ แฮชแท็ก White Paper Exercise หรือการแสดงออกด้วยกระดาษสีขาว ก็ถูกบล็อกทาง Weibo ค่ะ ปัจจุบันจีนยังคงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ ถึงแม้ว่าประเทศอื่นๆในโลกจะได้ยกเลิกข้อจำกัดต่างๆแทบทั้งหมดแล้วก็ตาม และถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อของจีนจะถือว่าน้อยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในจีนได้ทุบสถิติสูงสุด โดยในวันเสาร์จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นไปเกือบ สี่หมื่น ราย ทำให้มีการล็อกดาวน์ในเมืองต่างๆมากขึ้นทั่วประเทศ รัฐบาลปักกิ่งได้ออกมากล่าวว่านโยบายโควิดเป็นศูนย์ เป็นนโยบายที่จะช่วยรักษาชีวิตและป้องกันไม่ให้ระบบสาธารณสุขของประเทศต้องรับภาระหนักจนเกินไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ประกาศค่ะว่าจะยังคงใช้นโยบายนี้ต่อไป แดน แมททิงลีย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเยล กล่าวว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นจะสร้างแรงกดดันอย่างมากให้พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนต้องออกมาโต้ตอบ ซึ่งมีความเป็นไปได้มากว่าการตอบโต้ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นการปราบปราม และจะมีการจับกุมและเอาโทษกับผู้ประท้วงบางคน อย่างไรก็ตามผู้ช่วยศาสตราจารย์แมททิงลีย์มองว่าการชุมนุมครั้งนี้ห่างไกลจากการชุมนุมใหญ่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ทำให้เกิดการปราบปรามนองเลือดตามมา เขายังเสริมด้วยว่าตราบใดที่สีจิ้นผิงยังคงมีกองกำลังทหารอยู่เคียงข้าง ผู้นำจีนก็จะไม่เผชิญกับความเสี่ยงต่อการครองอำนาจต่อไปแต่อย่างใด ดิฉันวรางคณาชมชื่น Voice of America กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณมากค่ะ คุณวรังคณาคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน มาฟังข่าวกันต่อนะคะ ที่สถานการณ์อิหร่านค่ะหลานสาวผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากบทบาทนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน เรียกร้องรัฐบาลนานาประเทศให้ตัดสัมพันธ์ทุกช่องทางกับรัฐบาลเตหะราน หลังการลุกฮือเดินขบวนประท้วงของประชาชนทั่วประเทศนะคะโดยรอยเตอร์รายงานอ้างถึงคลิปแถลงการของเฟรเด โมรัตคานี ซึ่งมีฐานะเป็นหลานสาวของอายาโตลอฮ์อาลี คัมเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ซึ่งได้รับการเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ทั่วประเทศ หลังจากที่สื่อด้านสิทธิมนุษยชน เอช อาร์ เอ เอ็น เอ รายงานว่าโมรัตคานีถูกทางการจับกุมเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนื้อหาในคลิปดังกล่าวปรากฏว่าเธอเรียกร้องให้นานาชาติยุติการสนับสนุนรัฐบาลอิหร่านที่สังหารประชาชนในคลิปวิดีโอระบุด้วยว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศอิสระและเป็นประชาธิปไตยจะเรียกตัวแทนของประเทศกลับจากอิหร่านเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และขับไล่ตัวแทนของระบอบอันโหดร้ายจากประเทศของพวกเขาแต่ทางการอิหร่านไม่ได้ให้ความเห็นกับทางรอยเตอร์ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้ค่ะการประท้วงทั่วอิหร่านนั้นเกิดขึ้นหลังการเสียชีวิตของมาซาอามินีหญิงอิหร่านวัย ยี่สิบสอง ปีเธอถูกจับกุมโดยตำรวจศีลธรรมในกรุงเตหะรานเพราะแต่งกายไม่เหมาะสมทางสื่อ เอช อาร์ เอ เอ็น เอ รายงานด้วยว่ามีผู้ประท้วงชาวอิหร่านเสียชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ คนนะคะในการประท้วงที่ดำเนินมาถึง สอง เดือนขณะที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงเสียชีวิต หกสิบ คนและทางการจับกุมผู้ประท้วงไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ และเกี่ยวเนื่องกับมหกรรมกีฬาฟุตบอลโลกนะคะทางสมาพันธ์ฟุตบอลสหรัฐโพสต์ภาพธงชาติอิหร่านในสื่อสังคมออนไลน์ที่ปราศจากสัญลักษณ์ของสาธารณรัฐอิสลามในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อวันเสาร์นะคะโดยกราฟิกดังกล่าวได้รับการเผยแพร่ใน Twitter Instagram และบัญชีทางการใน Facebook นะคะของทีมฟุตบอลทีมชาติสหรัฐเมื่อวันเสาร์ซึ่งเป็นตารางคะแนนของทีมกลุ่ม B ที่มีสหรัฐอิหร่านอังกฤษและเวลส์อยู่ในนั้นก่อนที่ภาพดังกล่าวจะถูกเปลี่ยนกลับมาและลบออกไปนะคะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสังคมออนไลน์ของทีมฟุตบอลทีมชาติสหรัฐกล่าวระหว่างการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันอาทิตย์ว่าจุดประสงค์ของโพสต์ดังกล่าวเป็นการแสดงการสนับสนุนผู้หญิงในอิหร่านในการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานขณะที่นักเตะทีมชาติสหรัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจดังกล่าวขณะที่สื่อทางการอิหร่านรายงานด้วยว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอิหร่านนั้นจะยื่นร้องเรียนในเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการด้านจริยธรรมของฟีฟ่าฐานไม่เคารพธงชาติของอิหร่านนะคะโดยประเด็นนี้เกิดขึ้นในฟุตบอลโลกหลังจากที่ทีมชาติอิหร่านปฏิเสธที่จะร้องเพลงชาติในเกมการแข่งขันนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มกับทีมชาติอังกฤษและเช่นเดียวกับการแข่งขันกับเวลส์เมื่อวันศุกร์นะคะ ทั้งนี้ทีมชาติสหรัฐและทีมชาติอิหร่านค่ะจะลงฟาดแข้งกันในวันอังคารเพื่อชิงตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นเกมล้างตาเมื่อนึกย้อนถึงการแข่งขันระหว่างสองชาติในการแข่งขันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะซึ่งในครั้งนั้นอิหร่านชนะสหรัฐไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ มาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยการสรุปผลฟุตบอลโลกนะคะในวันอาทิตย์ตามเวลาสหรัฐญี่ปุ่นพ่ายคอสตาริกาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเยอรมนีเสมอสเปนหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะกลุ่ม F เบลเยียมพ่ายโมร็อกโกไปศูนย์ประตูต่อสองค่ะและทัพตราหมากรุกโครเอเชียชนะแคนาดาไปสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ สั้นๆกับเรื่องราวของการศึกษาในอเมริกานะคะหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายค่ะนักศึกษาต่างชาติก็กลับมาเรียนต่อในอเมริกากันมากขึ้นนะคะหลังจากปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงการระบาดของโควิดค่ะโดยรายงาน Open Doors สองพันยี่สิบสอง นะคะจัดทำโดยสำนักงานกิจการการศึกษาและวัฒนธรรมกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกับสถาบัน Institute of International Education หรือ ไอ ไอ อี บอกว่าการสมัครเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาของนักศึกษาต่างชาตินั้นเพิ่มขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีการศึกษา สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้นเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะคะขณะที่ในรายงานล่าสุดค่ะนักศึกษาจีนยังคงเป็นอันดับต้นนะคะของนักศึกษาต่างชาติที่ลงเรียนต่อในสหรัฐนะคะขณะที่ไม่มีประเด็นเรื่องปัญหาหรือความล่าช้าในการขอวีซ่าเข้าเรียนสำหรับนักศึกษาที่ลงเรียนในสาขาวิชา สเต็ม นะคะซึ่งได้รับความนิยมในหมู่นักศึกษาชาวจีนค่ะนอกจากนี้ค่ะนักศึกษาเกาหลีใต้ก็เข้ามาเรียนต่อในอเมริกามากขึ้นนะคะหลังจากปรับลดลงในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาส่วนนักศึกษาซาอุดิอาระเบียเข้ามาศึกษาต่อในอเมริกาลดลงต่อเนื่องเป็นปีที่หกแล้ว นอกจากนี้นักศึกษาอินเดียค่ะตามหลังจีนมาเป็นอันดับสองนะคะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในช่วงสิบปีที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้นักศึกษาต่างชาตินะคะมีส่วนผลักดันเศรษฐกิจอเมริกันราว สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐค่ะ เกี่ยวเนื่องกับประเด็นสังคมสหรัฐนะคะในประเด็นที่เกิดเหตุยิงกราดหลายต่อหลายครั้งนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยบังคับใช้กฎหมายของอเมริกาค่ะกำลังจับตาเทคโนโลยีใหม่ที่เปลี่ยนปืนพกโดยทั่วไปให้กลายเป็นปืนกลได้ท่ามกลางเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในอเมริกาบ่อยครั้งจนเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะติดตามรายละเอียดจากคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยที่นำรายงานของ วี โอ เอ มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับตำรวจสหรัฐกำลังตื่นตระหนกกับอุปกรณ์ขนาดเล็กประมาณเหรียญที่เรียกกันว่าสวิตช์โดยอุปกรณ์ดัดแปลงนี้สามารถเปลี่ยนปืนพกบางรุ่นให้กลายเป็นปืนกลอัตโนมัติเต็มรูปแบบได้อย่างง่ายดายซึ่งการครอบครองสวิตช์อาจส่งผลให้ต้องโทษจำคุกเป็นเวลา สิบ ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเหล่าอาชญากรมักหาวิธีใหม่เพื่อที่จะได้อุปกรณ์ดังกล่าวมาใช้งาน
A couple of years ago, a lot of them, the majority, vast majority of them were coming over from China. Now I've seen within the past, during this year, I saw at least two handguns recovered that were three D printed.
อีริก กูดเจ้าหน้าที่จากกรมตำรวจลอสแองเจลิสให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว วี โอ เอ โดยเขาเล่าว่าเมื่อช่วง สองถึงสาม ปีก่อน อุปกรณ์นี้ส่วนใหญ่มักจะถูกส่งมาจากประเทศจีน แต่ในปีนี้พบว่ามีปืนอย่างน้อย สอง กระบอก ที่ยึดได้มาจากพื้นที่ที่มีอาชญากรรมสูง ถูกดัดแปลงโดยใช้เครื่องพิมพ์สามมิติเข้ามาช่วย
A lot of these uh, Glock switches are being bought also online. We don't know how many there are. All we know is that more rounds are being fired at shootings.
พาโคบอลเดอรามา เจ้าหน้าที่ตำรวจจากเมืองเฟรสโน รัฐแคลิฟอร์เนีย กล่าวว่าอุปกรณ์ดัดแปลงสวิตช์จำนวนมากที่ใช้กับปืนพกมาตรฐานกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อกล็อก ซึ่งหาซื้อได้ทางออนไลน์ โดยที่ไม่ทราบจำนวนอุปกรณ์ดังกล่าวในตลาดที่แน่ชัด รู้แต่ว่าสิ่งนี้ทำให้การยิงแต่ละครั้ง มีอัตรากระสุนที่ออกมาจำนวนเพิ่มมากขึ้น จากที่เคยเห็นการยิงได้ราว สามถึงสี่ นัด ปรับเพิ่มเป็น สามสิบถึงสี่สิบ นัด อุปกรณ์ดัดแปลงสวิตช์เป็นที่นิยมใช้ร่วมกับปืนกล็อก แต่อุปกรณ์ดังกล่าวไม่ได้ถูกผลิตจากบริษัทปืนยี่ห้อกล็อกแต่อย่างใด เฉพาะในปีนี้พื้นที่กรุงวอชิงตันทางการตรวจพบอุปกรณ์ดัดแปลงสวิตช์จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้น ซึ่งมากขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ดีสำนักงานแอลกอฮอล์ยาสูบอาวุธปืนและอาวุธระเบิดหรือว่า เอ ที เอฟ ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้
Between twenty nineteen and twenty twenty-one, we saw an increase from about four hundred incidents to about fifty-six hundred incidents involving full automatic gunfire, about a fourteen-fold increase.
โทมัสชิตามตัวแทนจากบริษัท ShotSpotter ที่เชี่ยวชาญด้านการตรวจจับเสียงปืน และจัดส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดเผยนะครับว่าในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราเห็นจำนวนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการยิงปืนอัตโนมัติชนิดเต็มรูปแบบเพิ่มขึ้นจากประมาณ สี่ร้อย เหตุการณ์ เป็นประมาณ ห้าพันหกร้อย เหตุการณ์ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสี่ เท่า เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์สวิตช์อย่างเช่นเหตุกราดยิงในเดือนเมษายนปีนี้ที่ซาคราเมนโตมีผู้เสียชีวิตจำนวน หก รายส่วนในเดือนพฤษภาคมเหตุกราดยิงในนครชิคาโกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และบาดเจ็บอีกจำนวน เจ็ด ราย ในเดือนกรกฎาคมกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาพรรคเดโมแครตได้เสนอร่างกฎหมายปรับปรุงความสามารถของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางในการตรวจจับสกัดกั้นและยึดอุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืน
When we prosecute, there are serious ramifications and seriously long sentences, um, sometimes in the double digits. So we hope by getting that message out that it's gonna deter other people from going down this track.
เควิน สตีล อัยการเขตจากมอนโกเมอรีเคาน์ตี้รัฐเพนซิลเวเนีย เขากล่าวว่าในการดำเนินคดีมีฐานความผิดที่หลากหลายและมีโทษจำคุกที่บางครั้งสูงถึงหลักสิบปีซึ่งหวังว่าโทษที่หนักเช่นนี้จะทำให้ผู้คนหลีกเลี่ยงในการทำความผิดได้
We're looking at a lot more funding going into universities and private research organizations.
สตีฟ ลิลเล่จากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Brady United Against Gun Violence อธิบายว่าทางองค์กรพยายามรวบรวมเงินบริจาคให้มากขึ้นเพื่อที่จะร่วมทำการศึกษากับทางมหาวิทยาลัยและองค์กรวิจัยเอกชนในการวิเคราะห์ปัญหาทางสังคมที่อยู่เบื้องหลังความรุนแรงและการใช้อาวุธปืนในสังคม นอกจากนี้เขายังระบุว่าองค์กรจะทำงานร่วมกับตัวแทนในรัฐสภาด้านกฎหมายเพื่อที่จะยับยั้งบุคคลที่มีความเสี่ยงในการครอบครองและเข้าถึงอาวุธปืน ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะ มาฟังข่าวกันต่อนะคะ เกี่ยวกับ Black Friday เพราะว่านักช็อปอเมริกันจับจ่ายช้อปปิ้งออนไลน์ทำสถิติใหม่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในวัน Black Friday ปีนี้นะคะ ตามข้อมูลของ Adobe Analytics ซึ่งเป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ และยังประเมินด้วยค่ะว่ายอดจับจ่ายในวัน Cyber Monday ซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์แรกหลังวันขอบคุณพระเจ้านั้น จะถล่มทลายกันที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ด้วยเช่นกันค่ะ มาส่งท้ายวันนี้นะคะ ใกล้เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขแล้ว การเลือกเฟ้นของขวัญที่ถูกใจ และถูกกระเป๋าผู้ให้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ยากเย็นขึ้นทุกที วันนี้คุณธัญพรสุนทรวงศ์นำรายงานของ เอ พี เล่าถึง ห้า วิธีจับจ่ายอย่างประหยัดในช่วงเทศกาลมานำเสนอส่งท้ายค่ะ
ฤดูการช้อปปิ้งในช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ดูเหมือนว่าจะยาวนานขึ้น มีราคาแพงขึ้นและวุ่นวายมากขึ้นกว่าปีก่อนๆในหลายด้าน ซึ่งจะทำให้มีการใช้จ่ายมากเกินกว่าเหตุไปได้ง่าย แต่ก็ยังมีโอกาสที่เทศกาลช้อปปิ้งปีนี้จะประหยัดขึ้นได้อย่างมาก หากทราบแหล่งจับจ่ายว่าจะซื้อหาอะไรได้ที่ไหนบ้างนะคะ จิล คาทาลโด ผู้เชี่ยวชาญด้านคูปองส่วนลดสำหรับผู้บริโภคในนครชิคาโกกล่าวว่าปัจจุบันมีปัญหาในเรื่องของห่วงโซ่อุปทาน เงินเฟ้อ ผู้ค้าปลีกรายใหญ่ลดจำนวนสินค้าคงคลังลงไป และเมื่อนำทุกอย่างมารวมเข้าด้วยกัน ก็ดูเหมือนจะเป็นสูตรสำเร็จสำหรับภัยพิบัติของขาช็อปกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางออกของเรื่องนี้สำหรับเธอก็คือการเริ่มซื้อของตั้งแต่ตอนนี้นะคะ หากเห็นว่ามีสินค้าบางอย่างที่มีส่วนลดที่น่าสนใจก็ซื้อได้เลยทันที นั่นเป็นเพราะในขณะที่ราคาสินค้าโดยรวมสูงขึ้น บรรดาผู้ค้าปลีกได้เปิดตัวโปรโมชั่นสำหรับช่วงเทศกาลวันหยุด เพื่อกระจายส่วนลดและยอดขายในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนะคะ และข้อแนะนำต่อไปนี้คือ ห้า วิธีที่ดีที่สุดในการประหยัดเงินในช่วงเทศกาล Black Friday ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ควรซื้อของแต่เนิ่นๆ และซื้อบ่อยๆนะคะ การเริ่มซื้อของตั้งแต่เนิ่นๆนั้นจะช่วยลดผลกระทบต่องบประมาณที่วางแผนไว้ และช่วยให้หาส่วนลดที่ดีที่สุดได้ คาทาลโดบอกว่าเธอจะดูราคาสินค้า และดูว่าร้านไหนที่ขายถูกที่สุด และมักจะหาคูปองก่อนซื้อเสมอ ไม่ว่าจะลดมากลดน้อยก็ยังดีกว่าที่จะต้องจ่ายราคาเต็มนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะซื้อของตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ก็จะเก็บใบเสร็จไว้ให้หาได้ง่ายๆ ในกรณีที่ราคาสินค้าลดลงไปอีก และผู้ค้าปลีกร้านนั้นๆ มีนโยบาย price match หรือการคืนเงินค่าสินค้าในส่วนต่าง หากพบว่าร้านอื่นขายถูกกว่าค่ะ ข้อที่ สอง เปรียบเทียบราคาอยู่เสมอ การใช้แอปพลิเคชันและเครื่องมืออื่นๆ จะช่วยให้ติดตามและเปรียบเทียบราคาได้ เพียงแต่ต้องเลือกวิธีที่ชอบใช้มากที่สุด ซึ่งจะคอยแจ้งเตือนหากมีสินค้าที่ราคาต่ำกว่า หรือให้รหัสคูปอง และแจ้งให้ทราบหากมีข้อเสนอ cashback หรือการได้เงินคืนจากการซื้อของ ตัวอย่างเช่นแอปซื้อของ Shop Savvy จะคอยติดตามการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับสินค้าบางรายการ นอกจากนี้ยังมีแอป Camelizer ที่มีลักษณะการทำงานที่คล้ายคลึงกันสำหรับเปรียบเทียบราคาสินค้าใน Amazon โดยเฉพาะค่ะ ข้อที่ สาม การใช้คูปองหรือข้อเสนอคืนเงินหลังช็อปหรือ Cashback การที่ได้รับข้อเสนอที่ดีไม่ใช่แค่ในเรื่องราคาเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถประหยัดเงินด้วยวิธีอื่นๆ เช่นการใช้คูปองส่วนลด หรือสินค้าที่มีข้อเสนอ Cashback คาทาลโดมักจะใช้ประโยชน์จากข้อเสนอ Cashback ผ่านแอป Rakuten Coupon Cabin และ Ibotta ซึ่งการใช้แอปเหล่านี้เป็นเพียงอีกขั้นตอนเดียวที่จะต้องทำเพิ่มในการซื้อของออนไลน์นะคะ จากนั้นก็จะได้รับเช็คเงินคืน ซึ่งเป็นเงินที่ได้คืนมาจากการซื้อของที่มีข้อเสนอ Cashback นั่นเองค่ะ ข้อที่ สี่ ทำความรู้จักกับร้านค้าในท้องถิ่น เดบรา ไวน์สวิก ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Coresight Research ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยและให้คำปรึกษาด้านการค้าปลีกกล่าวว่า การทำความรู้จักกับร้านค้าในท้องถิ่นและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อาจเป็นวิธีที่ได้ส่วนลดที่มากที่สุด เธอบอกว่าผู้จัดการร้านค้าจะสามารถเจรจาต่อรอง และทำ price match ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อร้านค้าเหล่านั้นมีสินค้าคงคลังล้นสต็อก และสำหรับข้อสุดท้ายก็คือการเปิดใจกับญาติมิตรเกี่ยวกับแผนลดการช้อปปิ้งในช่วงเทศกาลค่ะ การที่ผู้คนจำนวนมากรู้สึกเครียดกับการขึ้นราคาของสินค้าในช่วงเทศกาล จึงเป็นการดีที่จะพูดคุยกับครอบครัวและเพื่อนฝูงเกี่ยวกับการกำหนดราคาของขวัญด้วย สำหรับซาร่า ชเวสทัลผู้จัดการโซเชียลมีเดียของแอปพลิเคชันจัดทำงบประมาณ Unit Budget บอกว่าการเปิดใจพูดคุยตรงๆทำให้มีการแลกเปลี่ยนของขวัญกับสมาชิกในครอบครัว โดยแต่ละคนจะต้องซื้อของขวัญเพียงชิ้นเดียวในวงเงินที่ตกลงกันไว้ และว่าวิธีการแลกเปลี่ยนของขวัญนนั้นช่วยประหยัดเงินให้ครอบครัวของเธอได้หลายร้อยดอลลาร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่มีความสำคัญมากกว่าที่เคยค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรสำหรับทริคการช้อปปิ้งในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีนะคะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ วันนี้ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะคุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธีรารัตน์ค่ะ
ในช่วงเทศกาลขอบคุณพระเจ้าได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกันไหมคะ เห็นเตรียมการกันมาหลายวัน
ค่ะ คุณนพรัตน์ก็ได้อบไก่งวงนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆมาให้เราทานกันอิ่มหนำสำราญกันที่ออฟฟิศกันเลยนะคะ ดิฉันก็อบขนมนิดเดียวนิดหน่อยเป็นพายแอปเปิลแอปเปิล galette เล็กๆ ทานกับไอไอติมนะคะ ก็ช่วยกันเพิ่มน้ำหนักนะคะ ในช่วงเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้านะคะ และจากนั้นอีกหนึ่งวันนะคะ เราก็เริ่มที่จะทีมงานเราเริ่มที่จะป้ายยากันเองแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือวัน Black Friday คือเป็นศุกร์แรกหลังวันขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มไปช้อปปิ้งกันแล้ว
โอ้ก็เป็นช่วงแห่งความสุขและยังเหลือวัน Cyber Day วันจันทร์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Cyber Monday ซึ่งเอ่อก็ทุกคนก็ตั้งตารอกันนะคะ
ที่จะต้อง
วันนี้คุณทรงพจน์ก็มีการเอ่อส่งชี้เป้ากันนะคะ ว่าของถูกอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ต่างคนต่างชี้เป้ากันว่าเวลามีข้อเสนออะไรที่น่าซื้อเราก็ก็ก็ติดตามช่วยกันติดตามราคากันจะได้ของที่ มีข้อเสนอดีๆกันในช่วงส่งท้ายปี ส่วนใหญ่แล้ว Black Friday จะเป็นพวก ของอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าอาภรณ์กันค่ะ
โอ้น่าน่าตื่นเต้นไปด้วยกับกิจกรรมช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ จนถึงต้นปีทีเดียวค่ะสำหรับเทศกาลแห่งความสุข สีสันเสียงเพลง แล้วก็ของขวัญนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและทีมงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ